มาคราวนี้เรามาอุ่นข้าวต้มนะครับ นี่ข้าวต้มครับข้าวต้มมัดเลย แช่ไว้ในตู้เย็น ข้าวต้มจากวัดนะครับ ก็ใส่ลงไป เพราะมันเป็นข้าวต้มเองครับ ก็ต้มเลยครับ ก็ต้มไปเลยนี่ เดี๋ยวเราก็ปิดฝานะครับแล้วกด ความร้อนจะมาครับ วิธีง่ายๆไม่ได้ยากอะไรเลยโอ้ชุ ร้อนจนสั่นเลยครับ ว้าว แรงมากครับ ความแรง เสร็จแล้วครับเรียบร้อย ถอดปลั๊กครับเดี๋ยวไปช็อต นี่ ข้าวต้ม ร้อนได้ใจ เราจะทำยังไงต่อไป ครับ แล้วก็เอาออกมาสิข้าวต้มมา อุ้ยน้ำร้อนมันร้อนทั้งนั้น กระเด็นกระดอนเลย นี่ เราก็จะได้ข้าวต้มแบบ Exclusive นะ ยากเลย สำนักงานของเรา adapt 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 อยู่ในออฟฟิศก็ทำได้นะครับนี่ร้อนได้ใจนะครับเพราะการน้ำร้อนนี่มันร้อนจริงๆ ร้อนแรงมากแล้วก็เปลืองไฟด้วยนะ สุดเลยนะครับ เราก็ได้ข้าวต้มร้อนๆกินจ้อยตัว สิ่งอย่างนี้หรอครับ เนาะ สูตรพิสดาร สุด